เอ๊ะมันทางนี้หรือเปล่านะ ถ้าตามแผนที่ที่ NJ ให้มาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นหมู่บ้านนี้แหละ หมู่บ้านที่ NJ มาพักชั่วคราว เพื่ออ่านหนังสือเตรียมสอบวิชาเวทมนต์น่ะ ว่าแต่มันบ้านหลังไหนกันล่ะเนี่ย เอ๊ะใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะอ๋อถ้าดูจากในแผนที่แล้วน่าจะเป็นหลังนี้แหละ เอาละลองเรียกดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย NJ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ
NJ อยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนั่นไงล่ะ NJ อยู่นั่นจริงๆด้วย
้ยเฮ้ย
เอาล่ะฉันเข้าไปแล้วนะ เฮ้ยหวัดดี NJ เป็นยังไงบ้างน่ะ
เอ้ยเอ้ยจะชิกกี้นายมาแล้วยังไงเหรอ
ปัจจุบันเฮ้ยเฮ้ยตาเขาเฮ้ยเฮ้ยแต่ผีหลอกเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยผีอะไรของนายกันเล่าฉันเองเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย NJ เองเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมตาของเธอถึงได้แดงก่ำและตาโปนขนาดนั้นล่ะ
ก็ฉันนะต้องการจะมาหาที่เงียบๆเพื่ออ่านหนังสือเตรียมตัวสอบนะสิแต่ว่าแต่ทีนี้นะฉันทำให้ฉันไม่ได้นอนมา3 วันแล้วอ่ะ
เฮ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ NJ อย่างกับว่าเธอไม่ได้นอนเลยสักนิดเดียวอะ
3 วันที่ฉันไม่ได้นอนจะทำให้ฉันเหมือนจะเป็นบ้าอยู่แล้วอ่ะจะจู่ๆบ้านข้างๆก็มีเสียงเอะอะโวยวายทั้งวันทั้งคืนแถมหน้าบ้านก็มีเสียงพวกแกะดังเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันจะสติแตกอยู่แล้วอ่ะชิคกี้ฉันกำลังจะตายอยู่แล้วอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน NJ ว่าแต่เธอไปบอกข้างบ้านให้เบาเสียงลงหรือยังล่ะฮะ
อีกอย่าพูดถึงว่าจะฟังหรือไม่ฟังเลยไม่มีใครสนใจฉันด้วยซ้ำอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ย โอเคโอเคใจเย็นก่อนนะฉันเข้าใจแล้วเอาเป็นว่ามีฉันอยู่ทั้งคนเดี๋ยวฉันจะช่วยไปคุยให้เองนะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอชิคกี้นายนี่พึ่งพาได้จริงๆเลยอ่ะฉันฝากด้วยนะชีวิตฉันขึ้นอยู่กับนายอ่ะ
ใช่แล้วล่ะ เฮ้ยน่ากลัวชะมัด
ฉันหวังว่าจะมีใครฟังนายนะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็กลับมาแล้ว NJ
จะจัดไป
โอ้สวัสดีครับคุณลุง
โอ้ยอะไรเนี่ยมาอีกคนหนึ่งแล้วอย่างนั้นเหรอน่ารำคาญชะมัด
เฮ้ยอะไรของลุงคนนั้นกันล่ะเนี่ยเสียมารยาทชะมัดเฮ้ยโอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะตอนที่ฉันเดินมาตอนแรกฉันไม่ทันได้สังเกตแฮะข้างหน้าบ้านของ NJ มีฟาร์มแกะที่เยอะขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่แปลกใจทำไมเสียงดัง
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
ตกใจเลยอะอะไรเนี่ย
เฮ้ยมายืนตั้งแต่เมื่อไหร่ตกใจหมดเลย
เป็นไงเชื่อฉันไหมล่ะฉันบอกนายแล้วว่าข้างนอกเสียงดังจะมัดเลยอะแล้วฉันจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ
เฮ้ยไม่แปลกใจหรอกแกะเยอะขนาดเนี้ยมันก็ต้องเสียงดังอยู่แล้ว
นายต้องช่วยฉันนะชิกกี้นายต้องช่วยฉันนะ
โอเคฉันเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะไปคุยให้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ NJ นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยทำไมข้างในบ้านนี่ถึงมีวิลเลเจอร์คนงานเยอะขนาดเนี้ย
เหมือนว่าจะเป็นคนงานของที่นี่นี่แหละคนงานสำหรับเลี้ยงแกะยังไงเราดูสิเยอะขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเยอะขนาดนี้นี่มันแรงงานผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ไม่แปลกใจทำไมแกะถึงได้เยอะขนาดเนี้ยนะเอาเป็นว่าพวกเราเข้าไปคุยกับพวกเขากันก่อนดีกว่า
เอางั้นก็ได้ไปก็ไป
เฮ้ยตาของเธอนี่น่ากลัวชะมัดเลยเอาแหละฉันพร้อมแล้วเฮ้ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจะทุกคน
คือว่า
โอ้ยคนเยอะจะมัดเลยอ่ะ
ผมพอจะคุยกับใครได้บ้างครับเนี่ย
โอ้ยไอ้หนุ่มเข้ามาทำไมล่ะเนี่ยฮะออกไปออกไป
โอ้ย เดินชนกันเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครสนใจพวกเราเลยเอ็นเจ
น่ากลัวเกินน่ากลัวนอนก็ยังไม่ได้นอนเฮ้ยตาลาย
อ๋อดูเหมือนว่าจะมีชั้น2อยู่นะอาจจะมีคนที่เป็นหัวหน้าอยู่ข้างบนก็ได้
เอ้ยพวกเธอจะขึ้นไปชั้นสองอย่างนั้นเหรอห้ามขึ้นไปเด็ดขาดหัวหน้าน่ะโมโหง่ายมากเลยนะอย่าขึ้นไป
เอาไงอะชิกกี้
เฮ้ยคนพวกนี้มันอะไรกันเนี่ยฝากเข้าไปเลยดีกว่าเอ็นเจ
แต่ฉันว่าคุยกับหัวหน้านะน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเจ้าพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมล่ะ
ขึ้นไปกันเถอะขอโทษนะคะ
ย่าลุยเข้าไปเลยเอ็นเจกระโดดเข้าไปเลย
ฮึบฮึบ
เอ้ยเอ้ยห้ามเข้าห้ามเข้าไปห้ามเข้าไป
เอาละชิกกี้ฉันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยหลบไปสิลุงหลบไปอึบฮึบเอาแหละเปิดประตูได้แล้วฮึบขึ้นไปเลยเอ็นเจขึ้นไปเลย
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ฉันจะต้องคุยให้รู้โอ้ ชิกกี้
โอ้ยพวกเธอเป็นใครอะเข้ามาที่นี่ได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวฉันยิงไส้แตกเลยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วเอ็นเจรีบไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวเกิน ไปก็ได้ค่ะไปก็ได้เฮ้ย
โอ้ยไอเด็กพวกนี้อย่าให้เจอหน้าอีกนะเดี๋ยวฉันจะยิงให้ไส้แตกเลยเฮ้ย
เฮ้ยเอ็นเจหนีเร็วหนีเร็วไม่ปลอดภัย
ใครจะอยู่ก็อยู่ฉันไปแล้วนะชิกกี
รอฉันด้วยสิไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้นี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวหรอกแบบนี้ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่ๆเลยอะดูสิเจ้าพวกนั้นน่ะกำลังขโมยบ้านของฉันแล้วด้วยซ้ำอะถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ฉันคงสอบไม่ผ่านแง้มๆเลยอะไม่ไหวหรอกไม่ไหวฉันตายแน่ฮ่าฮ่าชิกกี้
เฮ้ย
ช่วยฉันทีฮ่าฮ่า
เฮ้ยโอเคเข้าใจแล้วเอาเป็นว่าพวกเราน่ะไปหาบ้านหลังใหม่กันดีกว่านะ
เฮ้ยเอาดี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 เลยอ่ะ
ดูวิลเลเจอร์พวกนั้นสิขโมยบ้านเธอไปแล้ว
บ้านของฉันไม่เหลือแล้วโอ้ทำไมตรงนั้นมีวิลเลเจอร์ต่อตัวอยู่ด้วยอ่ะแปลกชะมัดเลยอ่ะไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่
เฮ้ย
เอาล่ะตามที่ฉันดูในแผนที่ที่นายให้มาก็น่าจะอยู่แถวนี้นี่เฮ้ยเจอแล้วโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปะเจี๊ยบเฮ้ยฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยโทษทีนะเพิ่งนอนไปได้2
อย่างนั้นเหรอ เอาเฮ้ย
ชั่วโมงเองอ่ะ
เฮ้ยเธอเนี่ยนะเดินระวังระวังหน่อยสิตกน้ำได้ยังไงกันเนี่ยอ๋อเหมือนจะเป็นที่นี่นะ เอ็นเจ บ้านเช่าในป่าใหญ่แหละเพราะว่ามันอยู่ในป่าลึกราคามันก็เลยไม่แพงคนส่วนใหญ่เขาขี้เกียจเข้าป่ามาลึกขนาดนี้น่ะ
ว้าวถ้าแบบนี้แล้วก็ฉันคงได้มีเวลาอ่านหนังสือแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วที่เนี่ยดูสงบสุขมากเลยแหละ เอ็นเจ ดูสิไม่มีใครสักคนเลย
เหมาะกับการอ่านหนังสือสุดๆไปเลยอ่ะ
นั่นสินะน่าจะเหมาะสำหรับเธอในเวลานี้ที่สุดแล้วแหละแต่ปัญหาก็คือมันเก่าไปหน่อยไหมอะ
แม้เรื่องพวกนั้นไม่ต้องห่วงหรอกนะทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองล่ะเข้าไปสำรวจกันเถอะ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวฉันช่วยเธอทำความสะอาดแล้วกัน
โอเค
เอาล่ะไหนขอดูข้างในหน่อยสิ
เอาล่ะนะขอดูหน่อยโอ้
เอ๊ะ
my god oh no
เฮ้ยอะไรล่ะเนี่ย
ทำไมมันถึงได้สกปรกโสโครกขนาดนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยแล้วนี่น้ำอะไรอ่ะเขียวปีเลยอ่ะเอออิว
โอ้ my god อิว กลิ่นข้างในนี้เหม็นสุดๆแล้วก็มีหยักใยเต็มไปหมด
เอ้ยถึงบ้านนี้จะราคาถูกแล้วก็สันโดษแต่ฉันก็คงอยู่ไม่ไหวหรอก
เฮ้ยมีน้ำเหลืองๆไหลออกมาจากท่อชั้น2ด้วยเอ็นเจนี่มันน้ำอย่าบอกนะว่า
น้ำขี้อย่างนั้นเหรอี
อ ไม่แปลกใจทำไมเหม็น
เอ้ ย จะอ้วกไม่ไหวแล้วไม่ไหว
อีกอย่างหนึ่งนะทางขึ้นชั้น2ก็โดนปิดด้วยหยักใยไปหมดจนว่าแบบนี้ขึ้นไปดูไม่ได้แล้วแหละออกดีกว่าเหม็นชะมัด
ราคาถูกแต่คุณภาพไม่ได้เรื่องเลยอะชิกกี้ถ้าฉันต้องอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็ฉันยอมขุดดินนอนไปดีกว่า
เฮ้
แถมตัวก็มีแต่กลิ่นขี้ด้วยอะเอ๋ย
ย ฉันว่าไปหาที่อื่นดีกว่านะเอ็นเจ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้บ้านที่เหมาะกับฉันละเนี่ยเซ็งชะมัด
หรือว่าเธออยากจะไปอยู่ในบ้านหลังนั้นล่ะ
ไม่เอาหรอกไอ้
มาเร็วมาเร็ว
เน่รอฉันด้วยสินี่นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
เอาเถอะนะใกล้ถึงแล้วฉันได้แผนที่อันเนี้ยมาจากอินเทอร์เน็ตบอกเลยนะ เอ็นเจ ว่าบ้านหลังเนี้ยดีไซน์เจ๋งแจ๋วมากเลยฉันเห็นรูปในเน็ต
แม่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วแหละแล้วเราก็ถึงแล้ว
งั้นฉันจะลองเชื่อนายหน่อยก็ได้
นี่ไงล่ะมันคือหลังนี้แหละแทนแทน
ฮะ ว้าว
ดูโทนสีบ้านซะก่อนสีขาวกับสีดำประตูเหล็กดำเมี่ยมเลยดูหรูหรา
เฮ้ยเป็นดีไซน์ที่ถูกใจฉันเลยอะชิกกี้แจ๋วเลยนี่นะ
คือว่าเจ้าบ้านหลังเนี้ยนะเอ็นเจ มันเป็นบ้านดีไซน์ modern แต่ที่สำคัญคือมันสร้างมาจากตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยนี่มันล้ำชะมัดเลยอะนายไปหามาจากไหนกันเนี่ย
ก็ดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะสิก็ทำการทาสีตู้คอนเทนเนอร์ใหม่แล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์ใส่ด้านใน
โอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันก็เลยไม่แพงค่าเช่ามันก็เลยถูกไปด้วยยังไงล่ะเอ็นเจ
้ สุดยอดทั้งสวยทั้งดูสะอาดดีไซน์ก็ถูกใจแบบนี้มันเหมาะกับฉันสุดๆไปเลยนี่นาง
และอีกอย่างนะเพราะมันเป็นตู้คอนเทนเนอร์เขาก็เลยย้ายมาให้ได้
ย้ายได้ด้วยสะดวกสบายชะมัด
และทั้งหลังเนี่ยเป็นของเธอแค่คนเดียว
ไม่จริงนะโอ้โหย
เอาแหละมาเปิดดูด้านในกันดีกว่า
ดูแค่ประตูก็สวยแล้วเนี่ยข้างในจะสวยขนาดไหนนะเอาล่ะไหนขอดูหน่อยฮึบ
ว้าว
OMG คุณพระช่วย
แจ๋วเลย
มันช่างหรูหราแล้วก็เรียบง่ายโอ้ยสะดวกสบายไปหมดอ่ะมีทุกอย่างในบ้านนี้หมดเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ ถูกต้องแล้วแหละ เอ็นเจ เป็นบ้านที่เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบชิวๆ
มีทั้งซิงค์ล้างจานมีเตาอบแล้วก็มีอะไรให้กินไหมนะโอ้ยไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะแต่ว่ามีโซฟาด้วยแฮะ
เป็นไงดีใช่ไหมล่ะ
ดีสุดๆไปเลยอ่ะนี่แหละชีวิตที่ลงตัวฉันฟันธงได้เลยนะว่าที่เนี่ยจะทำให้ฉันได้อ่านหนังสืออย่างสะดวกสบาย
ฮ่าฉันได้ยินอย่างนั้นฉันก็สบายใจเอาแหละเดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านแล้วหมดธุระของฉันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาเยี่ยม
โอเคเจอกันพรุ่งนี้
เอาแหละฉันขอตัวก่อนนะไว้เจอกัน เอ็นเจ
ขอบคุณนะชิกกี
ไม่เป็น้ไรไม่เป็นไรขอให้สนุกกับบ้านใหม่แล้วกัน เอ็นเจ ไปละรอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยร้อนชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยแบบนี้ฉันตายแน่ๆตายแง้มๆเลยอย่างกับอยู่ในนรกเลยอ่ะอย่าว่าแต่ใช้ชีวิตอยู่เลยแกเข้าไปยืนเฉยๆขนก็ไหม้หมดแล้วเนี่ยร้อนอะไรขนาดนี้ ร้อนร้อนไม่ไหวแล้วฉันจะเป็นลมอยู่แล้วชิกกี้ฮ่าฮ่า อ่ะ
โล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 เอ็นเจจะเป็นยังไงบ้างนะน่าจะอ่านหนังสือแบบชิวๆเลยละสิเอาล่ะเอ็นเจฉันมาหาแล้วเอ๊ะรู้สึกเหมือนเหยียบอะไรเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เอ็นเจมันนอนอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ยโอเคหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเอ็นเจตื่นแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะจิกจิกกี้ฮ่าฮ่า
เอ้ยทำไมตาเหลือกอีกแล้วล่ะเอ็นเจเป็นอะไร
ไม่ไหวแล้วทีนี้ฮ่าฮ่าร้อนสุดๆไปเลยอ่ะฉันอยู่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วอ่ะดูสิตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันสุกหรือยังอ่ะฮ่าฮ่า
เฮ้ร้อนอย่างนั้นเหรอจริงเหรอเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหขนาดอยู่ข้างนอกฉันยังรู้สึกได้ถึงไอร้อนที่แผ่ออกมาเลยอ่ะโหมันร้อนจริงๆด้วยฮะอ๋ออย่างนี้นี่เองฉันเข้าใจแล้วล่ะก็ตู้คอนเทนเนอร์น่ะมันทำมาจากเหล็กยังไงล่ะ
ฮะ เออฮะเออฮะ
แล้วเหล็กน่ะมันกักเก็บความร้อนจะตายในวันที่แดดร้อนขนาดเนี้ยโอ้โหดูพระอาทิตย์นั่นสิร้อนขนาดเนี้ยข้างในต้องร้อนมากๆอยู่แล้วและพอเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่บ้านเป็นเหล็กทั้งหลังเนี่ยมันกักเก็บความร้อนได้ทั้งวันเลยนะนั่นก็ทำให้บ้านของเธอน่ะมันร้อนเกินไป
เอ้ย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  เอ้ย โอ้ยนี่นายไม่ได้หาข้อมูลให้ดีหรือไงอ่ะต้องการให้ฉันสุกอยู่ข้างในใช่ไหมเนี่ยฮ่าฮ่า
เฮ้ยโทษทีก็ฉันเห็นมันราคาถูกดีนี่นะ
เอ้ยเอ้ยหนังสือฉันไหม้ไปหมดแล้วด้วยทำยังไงล่ะทีนี้เอ้ยไปหาที่อยู่ใหม่ให้ฉันเลยนะเซ็งจะมาด่ะ
เอ้ยโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันหาที่ดีๆให้เลยโอเคไหมล่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยแจ๋วเลยนี่นะ
ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะหาได้เลยเอาแหละออกเดินทางกันเลยดีกว่าเอ็นเจ
งั้นก็ลุยเลยหาที่อ่านหนังสือใหม่กัน
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยร้อนจนหน้ามือตามัวเฮ้ยร้อนร้อน
เฮ้ยเอ็นเจใจเย็นทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยให้ตายเหอะฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ว้าวฉันว่าที่นี่แหละเอ็นเจ
นายแน่ใจนะว่าที่นี่เขาเปิดให้มนุษย์ธรรมดาเจ้าอ่ะไม่ใช่สำหรับซูเปอร์ฮีโร่อะไรแบบเนี้ย
ฉันก็หวังว่านะแต่ตึกนี่มันคุ้นๆแฮะ
ดูยังไงก็ตึกอเวนเจอร์ไม่ใช่หรือไงอ่ะนี่นายพาฉันมาที่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ย ก็ในอินเทอร์เน็ตน่ะมันเขียนว่าเป็นห้องที่ดีที่สุดเลยนะเอ็นเจ
โอ้หารายได้เสริมเปิดให้เช่าสินะ
และดูเหมือนว่าข้างบนน่ะจะมีห้องว่างอยู่ห้องนึงด้วยนะ
ข้างบนแจ๋วเลยนี่นะ
ใช่แล้ว
ฉันหวังว่ารอบนี้ฉันจะไม่ผิดหวังกับนายนะ
เอ๋ฉันคิดว่าหรูขนาดนี้เราไม่น่าจะผิดหวังนะเอาแหละไปดูกันดีกว่าเอ็นเจ
อยากรู้ชะมัดเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงอ่ะ
ว้าวนี่แค่ทางเข้านะเนี่ยหรูชะมัดเลยฮะ
สมแล้วกับที่เป็นตึกอเวนเจอร์
โอ้โหข้างหน้านี่เป็นประตูเลื่อนด้วยอย่างนั้นเหรอ
เจ๋งแจ๋ว
เป็นไงล่ะแค่ทางเข้าก็หรูแล้ว
ที่นี่เนี่ยมันแจ๋วก็จริงนะแต่ว่ามันไม่ดูวังเวงไปหน่อยเหรอชิกกี้
เหมือนที่นี่จะใช้ระบบ AI ทุกอย่างเลยนะ
เฮ้ยแจ๋วเกิน
อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์เอาแหละขึ้นไปกันเถอะ
มีลิฟต์ซะด้วยแบบนี้ก็สบายเลยไม่ต้องขึ้นบันไดเป็นร้อยๆขั้น
ยินดีต้อนรับสู่ตึกอเวนเจอร์ค่ะฉันกำลังจะพาคุณไปยังห้องที่
ก็ที่นี่เนี่ยมันสูงมากยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เองขนาดลิฟต์ยังดูวังเวงเลยนะเนี่ย
คุณต้องการค่ะ
โอ้เหมือนว่าจะถึงแล้วนะชิกกี้ชั้น 22,553 ถึงแล้วค่ะยินดีต้อนรับค่ะโอ้ยโอ้โหสูงชะมัดเลยอ่ะหูฝาดปะเนี่ยงานขอดูหน่อยละกันนะโอ้
เฮ้ย โอ้ ว้า
ว้าว
วนี่มันไม่ใหญ่ไปหน่อยเหรอเนี่ยเพดานสูงมาก
เฮ้ยนี่ของฉันทั้งชั้นเลยเหรอ
เหมือนว่าจะใช่นะ เอ็นเจ ทั้งห้องเลย
โอ้โหชิกกี้ฉันไม่ผิดหวังในตัวนายเลยจริงๆอ่ะ
ไหนขอดูวิวหน่อยสิโว้วสูงจะมัด
ไหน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 
เอ็นเจ มาดูนี่แล้ว
โอ้เฮ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะฉันไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าฉันจะได้อยู่ที่แบบนี้อ่ะ
เฮ้ยฉันว่าเธอได้หลับเต็มอิ่มแน่เลยแถมยังได้อ่านหนังสือชิวๆบอกเลยแต่ข้อเสียของที่นี่ก็คือมันไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะเธอต้องเอามาเองน่ะ
เรื่องแบบนั้นไม่มีปัญหาหรอกนะ <laughs> เข้าใจแล้วล่ะฉันจะเอาอะไรมาใส่ดีนะ
โอ้เดี๋ยวนะเอ็นเจตรงนั้นนั่นมันสระว่ายน้ำในร่ม
เฮ้ยสระว่ายน้ำแจ๋วเลยโอ้โหยรวยเกิน
เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวซะด้วยแถมหลังคาเนี่ยเป็นแบบเปิดโล่งกระจกมองเห็นพระอาทิตย์ด้วยอย่างหรูเลยได้ว่ายน้ำทั้งวันแน่นอน
ไอ้สดชื่นของฉันทั้งหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยังกับฝันไปเลยอ่ะชิกกี้ขอบคุณมากๆเลยนะเพราะนายเลยนะเนี่ย
นั่นสิ ชิวๆนะ แค่นี้ฉันหามาให้เธอได้อยู่แล้วนะ
โอ้จริงสิชิกกี้ฉันลืมถามไปเลยอ่ะ
เฮ้มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ที่นี่นะค่าเช่าเท่าไหร่ยังงั้นเหรอ
อ๋อเรื่องค่าเช่าอย่างนั้นสินะเดือนละ200,000เองนะเอ็นเจ
เฮ้ยแค่200,000ฮะอะไรนะ200,000อย่างนั้นเหรอไม่ ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
200,000จะบ้าหรือไงจะไปหาเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงกันเล่านายเห็นฉันเป็นเศรษฐีดูไบเหรอนายหาที่ที่แพงแบบนี้มาให้ฉันได้ยังไงกันเนี่ยจงใจแกจะชัดเลยอะ
เอา เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโทษทีก็เธอบอกว่าอยากได้ที่ที่ดีที่สุดฉันก็หามาให้แล้วไงเอ้า
นายก็ควรจะคำนวณนิดนึงสิว่าฉันจะมีเงินจ่ายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยถ้างั้นรีบออกจากที่นี่กันดีกว่า
เอ้ยก็นั่นนะสิโถเอ้ยแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวขอสูดดมอีกสักหน่อยละกันนะเอ้ยเอ้ยบ้านในฝันบ้านไหนฝันเอออย่าเอ้ยบ้านในฝัน
นี่เอ็นเจที่นี่เขามีกล้องวงจรปิดนะ
ฮะ จริงเหรออุ้ยไปเร็วชิกกี้ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยให้ไวเลยเธอเนี่ยนะทำตัวน่าอายชะมัด
โอ้ยใครจะไปรู้กันแล้วว่ามีกล้องนะ
เฮ้ย
โอ้ยให้ตายเซ็งชะมัดเลยอยากดันโดนหลอกซะได้แล้วไหนเราบ้านที่นายบอกว่าทั้งถูกและดีอ่ะแล้วก็เย็นด้วยอ่ะหวังว่ารอบนี้จะไม่หลอกฉันอีกนะ
เอาล่ะ เอ็นเจ ที่เนี่ยแหละเป็นหลังสุดท้ายแล้วฉันว่าเธอจะต้องชอบแน่นอนเป็นหลังที่ราคาไม่แพงมากด้วยแถมยังปลีกวิเวกดีไม่มีเสียงดังสุดยอดเลย
อย่างนั้นเหรอเอางั้นก็ได้ว่าแต่ว่ามันไม่ร้อนใช่ไหมอ่ะ
ไม่ร้อน
ไม่แพงใช่ไหมอ่ะ
ไม่แพง
เคยแพงหรือเปล่า
ไม่เคยแพง
อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแหละ
งั้นฉันเชื่อใจนาย
และมันก็คือหลังนี้ยังไงล่ะ เอ็นเจ นี่เลยแทนแท
แทนแท
น
นโอ้โหชิกกี้ นี่นายล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยนี่มันบ้านดินนี่นะ
เฮ้ย
นี่นายหาบ้านอะไรให้ฉันอีกเนี่ยฮะ
เฮ้ยอะไรล่ะหลังนี้แหละเอ็นเจ
น้อยแน่คิดจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ ฉันก็ไม่ได้จนขนาดนั้นสักหน่อยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิเอ็นเจเธอลองเข้าไปดูข้างในซะก่อนสิอีกอย่างนะแถวเนี้ยมันธรรมชาติมากเลยนะบรรยากาศดีสุดๆไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรือเปล่าแถมตัวบ้านก็สร้างมาด้วยดินมันก็เลยไม่ร้อนเหมือนบ้านเหล็กที่เธอเคยอยู่หรอกนะ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้เซาซีจริงๆเลย
เข้าไปดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ยไหนขอดูหน่อยสิ
เห็นไหมล่ะมีทุกอย่างที่เธอต้องการอยู่แล้วเธอก็แค่ต้องการเตียงอันเดียวก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่ว่าฉันไม่ค่อยชินกับการนอนบ้านดินแบบนี้นี่นาพอดีว่าตั้งแต่โตมากลายเป็นลูกคุณหนูไปแล้วอ่ะ
เธอเนี่ยนะเอาแหละออกมาดูทางนี้ก่อนเห็นไหมล่ะมีโต๊ะไม้แล้วก็เสื่อด้วยเป็นที่ที่เอาไว้นั่งอ่านหนังสือจิบชาริมน้ำ
มันก็ไม่แย่นะ
แถมราคาก็ไม่แพงเกินไปอีกด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอถูกมากเลยเหรอ
ใช่แล้วแหละแล้วเธอก็แค่มาอ่านหนังสือไม่ใช่เหรอ
พออ่านหนังสือเสร็จแล้วก็กลับแล้วอ่ะ
ใช่ไหมล่ะแค่อ่านหนังสือแล้วก็กลับแล้วและที่เนี่ยเหมาะสุดๆไปเลย
เฮ้ยที่นายพูดมันก็ดูมีเหตุผลเหมือนกันแหละจริงๆฉันไม่เห็นจะต้องซื้อบ้านแพงๆเลยนี่นาขอแค่มันสะอาดเงียบสงบไม่มีกลิ่นเหม็นก็ดีแล้วนี่งั้นเอาเป็นว่าฉันอยู่ที่นี่แหละ
โอ้โหเยี่ยมเลยเอ็นเจ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปบอกเจ้าของบ้านหลังนี้ให้ว่าเธอจะเช่าที่นี่โอเคไหม
เข้าใจแล้วฝากด้วยนะ
ได้เลยไม่ต้องห่วงเอาแหละเตรียมตังค์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บทีหลัง
รู้แล้วล่ะนะ
ถ้างั้นก็หมดหน้าที่ของฉันแล้วฉันไปก่อนนะ
อ๋อ thank you นะ
ไว้เจอกันเอ็นเจ
เจอกัน
เอาละครับทุกคนสิ่งที่ NJ ไม่รู้ก็คือบ้านหลังเนี้ยผมเพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้เองเพื่อที่ผมจะสามารถเก็บค่าเช่าของ NJ แพงกว่าราคาของบ้านดินปกติได้ <laughs> ฮ่าแค่สร้างบ้านดินไว้ริมน้ำแบบนี้ก็หลอกขาย NJ ได้แล้ว
บรรยากาศดีจริงๆเลยอ่ะ ตอนนี้จิตใจฉันสงบสุดๆไปเลย เอาล่ะทุกคนขอบคุณที่ดูมาจนถึงตรงนี้เลยนะ อย่าลืมแวะไปอุดหนุนพวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจของพวกเราด้วยล่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ของพวกเราด้วยนะ เพราะว่าบางทีพวกเราอาจจะไปไลฟ์ในนั้นก็ได้ เฮ้ยฉันต้องไปอ่านหนังสือแล้วอ่ะ เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเฮ้ย
เอ็นเจเธอโดนฉันหลอกเก็บค่าเช่าฟรีแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย